สวัสดีครับ FC สิงห์ยิ้มทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาลงแปลงดูแปลงสาธิตนะฮะ ของคุณลุงบุญส่งนะครับ ที่ตำบลแปลงยาวอำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ที่ปลูก ตามขั้นตอนของสิงห์ยิ้มทั้งหมดนะฮะ อายุมันณวันนี้ก็3 เดือน 1 อาทิตย์นะครับ3 เดือน 1 อาทิตย์ เรามาดู หัวกันนะครับ เรามาทดสอบดูหัวมันว่า จะมีมากน้อยขนาดไหนนะฮะอันนี้จับเสียมขุดนะฮะไม่ใช่มาหา กบหาเขียดนะครับ เรามาดูหัวมันกันนะครับ แล้วแปลงเนี่ย มันจะมีเพลี้ย นะครับเนี่ยใบหยิกเนี่ยจะมีเพลี้ยส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหัวมัน จะมากน้อยขนาดไหนนะฮะ เรามาพิสูจน์พร้อมกันเลย ต้นเนี้ย ครับดูครับ มัน3 เดือน 10 วันนะฮะ ก็รกหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นอินทรีย์ทั้งแปลงนะฮะเป็นอินทรีย์ทั้งแปลง จะมีหัวหรือเปล่านะ โอ้ย โดนหัวกันแล้ว มือช่วย โอ้โหนะครับ ออกรอบเลย ครับ ลงไป หลายชั้นเลยฮะ ฝั่งนี้เนี่ยหมุนรอบๆ มีขวดเลย นะครับ เห็นไหมครับ โตหัวให้มือเยอะเลยนะครับ ไม่มีอะไรเทียบให้ดูเลยเอาด้ามอันนี้ดู นี่ครับ เท่ากับด้ามจอบเสียมแล้วนะฮะนี่ เดี๋ยวครับ เท่ากับด้ามจอบเสียมเลยนะฮะ หัวออกรอบเลยครับ ครับผม โอเค ถือว่าผ่านนะครับ มัน3 เดือนกับ1 อาทิตย์นะฮะ ครับ อันนี้เรามาดูต้นหนึ่งนะครับ ของสิงห์ยิ้มที่ว่าเป็นใบด่างอยู่นะฮะดูใบฮะเนี่ย ใบหยิกนะฮะเรามาดูพิสูจน์ดู หัวนะครับ ว่า มากน้อยขนาดไหนนะฮะ ครับ อายุมัน3 เดือนกับ1 อาทิตย์นะครับ3 เดือน1 อาทิตย์นะฮะ ยาวไปถึงไหนฮะ จะลบสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น แปลงอินทรีย์นะฮะเราไม่ได้ใช้ เคมีเข้ามา เกี่ยวข้องเลยนะครับ มันลงไปลึกครับเนี่ยนะฮะดูนะฮะมีหัวออกรอบเลยครับ ลงไปลึกมากนะฮะลงไปลึกมาก ครับ แล้วก็ ขนาดหัวนะฮะ ขนาดหัวก็ น้องๆด้ามเสียมขุดเลยนะฮะเนี่ย ครับนี่ขนาด ต้นมันที่เป็น เพี้ยนะครับเนี่ยดูต้นใบหยิกนะฮะ ใบหยิกเรามาพิสูจน์หัวกันว่า มีมากน้อยขนาดไหนนะฮะก็ เห็นแล้วนะครับเห็นกับตาแล้วว่าหัวออกรอบนะครับนี่ขนาดเป็นเพี้ยมันของสิงห์ยิ้มนะครับ เราปลูกในแนวของ อินทรีย์นะครับอินทรีย์มันสำปะหลังอินทรีย์โดยที่ไม่มี เคมีเข้ามาปลอมปนนะครับ ก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับ มัน 3 เดือนกับ 1 อาทิตย์นะครับ ขอบคุณมากครับ FC สิงห์ยิ้มทุกท่านครับสวัสดีครับ